สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเทรดเดอร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราเช่นเคยในช่องเทรดง่ายๆ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเราขอคนละไลค์และคนละ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเรา ไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใด
สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เนาะเดี๋ยวโค้ชน้ำชาจะพาออกออเดอร์ด้วยเงื่อนไขของอ่าเหมือนเดิมเลยนะเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายนะคะวันนี้เราจะเปิดหลายๆคู่แล้วก็ดูกันเรื่อยๆนะคะแต่เป้าหมายยังเหมือนเดิมนะคะชนะสองไม้ติดปิดงานแพ้สองไม้ติดปิดงานหรือถ้ามีแดงคั่นเราอาจจะลากไปถึงห้าออเดอร์แต่นั่งเทรดไม่เกินหนึ่งชั่วโมงโอเคไหมคะวันนี้เดี๋ยวเราจะออกออเดอร์ละ หนึ่งหมื่น บาทชนะสองไม้ติดปิดงานทันทีอย่างที่บอกถ้ามีแดงคั่นก็อาจจะลากนิดนึงเนาะอาจจะไม่เกินห้าออเดอร์นะอ่าโอเคค่ะทุกคนวันนี้เรามีสคริปต์ตัวใหม่ด้วยนะคะเป็นสคริปต์ follow เนาะเป็นอ่าคัดกรองนะคะจุดออกออเดอร์ในจุด follow trend ของเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะหาออเดอร์แล้วก็ออกให้ได้ชมกันนะคะเราจะเน้นที่คุณภาพนะคะทุกคนพยายามคัดกราฟที่มั่นใจแล้วค่อยออกเนาะก็เราจะเปิดอยู่ตอนนี้นะคะห้าหน้าต่างสลับไปสลับมาแบบนี้เลยนะคะถ้าตัวไหนนะคะเข้าเงื่อนไขเดี๋ยวเราจะเปิดกราฟขึ้นมาดูแนวรับแนวต้านนะคะทุกคนเดี๋ยวลองไล่หาดูก่อนนะเทคนิคทุกเทคนิคนะคะไม่มีเทคนิคไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะฉะนั้นวางแผนการเงินให้ดีนะคะแล้วก็ทำตามแผนอย่างมีวินัยเท่านั้นเองนะคะทุกคนโค้ชน้ำชาก็ไม่สามารถที่จะชนะตลาดได้ทุกวันนะคะในหนึ่งเดือนมีมีล้างมีล้างแน่นอนค่ะนะคะแต่จะเติมเงินเข้าไปต่อวันนะคะเงินทุนต่อวันเท่านั้นจะไม่เติมแบบทั้งเดือนนะคะไม่เติมทั้งเดือนเนาะอย่างเช่นทุนต่อวันค่ะยอมเสี่ยงขาดทุนได้ที่เท่าไหร่ก็เติมเท่านั้นนะคะบางคนเติมเข้าไปยอมขาดทุนทั้งหนึ่งเดือนเติมเข้าไปหมดเลยไม่แนะนำแบบนั้นนะคะเพราะเทรด binary นะหัวร้อนค่อนข้างไวนะคะใช้วิธีการแบบนี้เลยค่ะสมมุติยอมเสี่ยงที่ หนึ่งพัน บาทเติมเข้าไปแค่ หนึ่งพัน บาทพอต่อวันนะคะไม่ต้องเติมเข้าไปอีกเนาะถ้าแพ้วันนี้ก็ค่อยไปทำงานต่อในวันถัดไปเอานะคะแบบนี้จะช่วยลดความหัวร้อนได้ดีนะทุกคนนะแอบเห็นอยากสวนแต่ว่ากลัวอยู่นะจุดนี้ยังยังยังมีการเทสอยู่ทุกคนยังไม่ได้ปล่อยอีบุ๊กตัวนี้นะคะแต่เทคนิคที่เราใช้ค่อนข้างดีนะคะ win rate ค่อนข้างสูงอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะจะเป็นจุด follow นะตอนนี้เรามีสคริปต์ออกมาให้นะเดี๋ยวถ้าเจอออเดอร์เดี๋ยวจะเปิดขึ้นมาให้ดูนะคะทุกคน Mindset การเทรดของโค้ชน้ำชาไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคะ หนึ่ง ทำตามเทคนิคนะคะ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงาย เงื่อนไขมีอะไรบ้าง ออกออเดอร์ตามเงื่อนไขนะคะ อย่างที่สองคือวางแผนการเดินเงิน การเดินเงินของโค้ชวันนี้นะคะ คือชนะสองไม้ติดปิดงาน แพ้สองไม้ติดปิดงานนะคะ มีแดงขั้นลาก สามถึงห้า ออเดอร์นะ แต่เทรดไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะทำตามแผนนี้เลยเนาะ อย่างที่สามคือวินัยเราทำตามแผนอย่างมีวินัย ก็คือทำตามแผนข้อสองอย่างมีวินัย ถ้าแพ้สองไม้ติดก็ปิดงานแค่นั้นเองนะคะ แต่ถ้าชนะสองไม้ติดก็ปิดงาน อันนี้คือวินัยที่ต้องฝึกฝนและก็ทำเป็นประจำนะคะทุกคนนะ อันนี้สำคัญมาก สามอย่างนี้ลองใช้ควบคู่กันไปนะคะ และคุณจะสามารถอยู่รอดในตลาดได้ระยะยาวแน่นอนนะคะ โค้ชน้ำชาคอน confirm นะตอนนี้เนาะโบรกของเขาเอ่อเปิด โอ ที ซี ให้เทรดค่อนข้างเยอะ นี่น่าสนใจนะ ไหลไปสัญญาณเกิดแล้วนะทุกคนนะ สัญญาณเกิด เล็กไปหน่อย มา ออเดอร์นี้ขอเสี่ยงเข้าแล้วกันค่ะทุกคน เล็กนิดนึงนะ confirm ไส้ยาวนะคะ แล้วก็เนื้อน้อยหน่อยนะคะ มาขอย่อราคาดีค่ะ ถ้าย่อถึงตรงนี้เอา ถ้าไม่ย่อไม่เอา ได้ไหม อ่ะโอเค กดไปแล้วนะคะทุกคนออเดอร์นี้เสี่ยงตรงที่ confirm เล็กแล้วก็มีทิ้งไส้นะคะ แต่สัญญาณออกแล้วนะทุกคน ต้องมาลุ้นกันออเดอร์นี้จะสามารถปิดเหนือจุดที่เราออกออเดอร์ได้ไหม แม็กดีสองค่าตัดไปในทิศทางเดียวกัน แถบยังเป็นแถบสีเขียวอยู่ เรา follow ขาขึ้นนะคะ โอ้ อย่าเพิ่งดีด ออเดอร์นี้ขอปิดเหนือจุดที่เราออกออเดอร์เท่านั้น เอ้ย อย่าเพิ่งลงออเดอร์แรกนะทุกคน อย่าเพิ่งแดง ขอเขียวก่อนมา เร็ว อ่าอย่างที่บอกนะคะ ยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะ เฮ้ย นิดเดียว รอดนะคะทุกคน สามารถเอาชนะตลาดได้ด้วยเงื่อนไขของเทคนิคจีบงานในจุด follow นะ เดี๋ยวเราขอแคปหน้าจอไว้วิเคราะห์ในกลุ่มนะคะทุกคนนะ เราก็จะมีเทคนิค อ่า เราก็จะมีออเดอร์สวยๆแบบนี้ไปวิเคราะห์ให้ในกลุ่ม ไลน์ นะคะ สำหรับใครที่สนใจเทคนิคดีๆ เทคนิคง่ายๆ เทรดง่ายๆแบบนี้กับโค้ชน้ำชานะคะ สามารถทักไลน์สอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เนาะ เดี๋ยวเราวางลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ให้นะคะทุกคนนะ เราก็มีการตรวจการบ้านให้ทุกวันนะ เรามีในรูปแบบ อีบุ๊ก นะคะ แล้วก็เปิดคอร์สให้ได้จองเรียนตัวต่อตัวกันเรียบร้อยแล้วในตัวต่อตัวนะคะ ทุกคนเน้นย้ำว่าตัวต่อตัวนะ ต้อง ต้องจองเรียนเท่านั้นนะคะ จะรันสอนให้ตามคิวค่ะทุกคน นี้ได้ไหม มุมมองได้นะทุกคน แต่แม็กดีค่านี้ไม่ตัด อืม ยาวแล้วค่ะ ยาวไป ยาวไป ปิดตันด้วยนะ ออเดอร์นี้เสี่ยงนิดนึงนะ อาจจะไม่ย่อ พอวิ่งขึ้นไปแล้วอาจจะกลับลงมาเป็นแดงก็ได้นะทุกคน ถ้าได้ราคาดีๆก็น่าสนนะจุดนี้ ย่อไหมล่ะ โอ้โหลึกขนาดนี้ ปิดตันด้วย อ่ะทุกคนปล่อยดีกว่า ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะ มีโอกาสปิดแท่งแดงนะ confirm ค่อนข้างยาวนะจุดนี้เนาะ ปล่อยเข้าไปก่อนนะทุกคนนะ ชนแนว โดนทุบกลับ อ่า ไม่น่าขึ้นแล้ว แมค ดี ไม่ขึ้นนะทุกคน อ่า โอเค ปล่อยค่ะ นะ โอเค ฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยเลยแล้วกันนะคะ ใครที่อยากจะเรียนรู้เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายกับโค้ชน้ำชานะคะ เราเปิดคอร์สจองเรียนตัวต่อตัวนะคะ แล้วก็ในส่วนของ อีบุ๊ก ก็สามารถที่จะ อ่า รับฟรีแบบมีเงื่อนไขได้นะทุกคนนะ แล้วก็หรือ อ่า อ่ะ ใครที่ยังไม่มี เดี๋ยวขอดูคู่นี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ ย่อไหม confirm มีไส้เท่ากับเนื้อเทียนเลยนะทุกคน แต่สัญญาณ follow ขึ้นแล้วค่ะทุกคน มีกริดชนกริดไม่ขึ้นแล้วค่ะ จังหวะนี้อาจจะต้องปล่อยเพราะว่ามีแนวซ้าย อ่ะ โอเค อ่ะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถสมัครภายใต้ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าสมัครแล้วสามารถทักรับ อีบุ๊กเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายได้ฟรี โอเคไหม ใครรับชมคลิปนี้ก็นั่นแหละนะ เงื่อนไขง่ายๆเลยนะคะ เราหาเพื่อนเทรดนะทุกคนนะ เทรดเทคนิคเดียวกันนะคะ มีกลุ่มไลน์ให้นะคะ แล้วก็ตรวจการบ้านให้ทุกวัน เสริมทักษะให้บ่อยๆ มีอีบุ๊กตัวใหม่ๆ อ่า ให้ได้ลองใช้เนาะ สำหรับใครที่ เอ่อ ไม่ถูกจริตกับเทคนิค บางเทคนิคเนาะ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะให้ออกออเดอร์ด้วยเงื่อนไขจีบคว่ำจีบหงายเป็นหลักนะคะทุกคนนะ แต่ก็อาจจะมีแนะนำเสริมทักษะให้เรื่อยๆเนาะ เราบวกมาหนึ่งแล้วนะคะ เราต้องการแค่หนึ่ง ขอแค่หนึ่งแค่นั้นนะคะ ออเดอร์เมื่อกี้ก็ค่อนข้างหวาดเสียวนะทุกคนนะ ขออีกสักหนึ่งแบบแม่นๆได้ไหม ขอแบบชนะขาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องลุ้นมากเนาะ ถ้าลุ้นมากไม่ไหวนะคะ หัวใจจะวายใช่ไหม <chuckles> ก็นะคะ ถ้าใครอยากจะเข้ามาในตลาดนี้นะคะ ก็พยายามฝึกฝนบ่อยๆนะคะ ฝึกจนชำนาญมั่นใจค่อยออกออเดอร์จริงได้นะคะ จริงๆแล้วเขามี demo ให้ได้ทดลองตลอด ตลอดเลยนะคะ แล้วหมดก็เติมได้นะทุกคน หาเทคนิคให้ตัวเองนะคะ นี่ก็น่าสนนะ confirm ค่อนข้างยาวกว่าชาวบ้านเขานะทุกคน ถ้าย่อลงมาชนรับนี้ก็น่าสนนะคะ ย่อไหมล่ะ โอเคค่ะ จังหวะไม่ได้ทุกคน กดไปแต่ไม่ติดนะคะ เพราะมันวิสุดท้ายแล้วอะ ยังไงก็ไม่ติดราคาที่เราต้องการอยู่แล้วค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ ปล่อยไปแล้วกันค่ะทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวหา หาใหม่แล้วกันนะคะ เอ่อ เงื่อนไขมาค่อนข้างบ่อยนะ ยิ่งเปิดหลายคู่ก็ยิ่งมีโอกาสเลือกกราฟได้ค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวนี้โบรกเขาก็พัฒนามาเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน เปิดแบบนี้ละค่ะ ไล่ดูนะคะ ไล่ดูเรื่อยๆ เงื่อนไขมีก็กด เงื่อนไขไม่มาก็ไม่กดแค่นั้นเองนะคะ ขออีกแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะทุกคน หนึ่งเดียวนี่แหละเหมือนจะกดดันตัวเองนะ สลับไปสลับมาใครนะคะ ที่ยังดูไม่ทันก็ดูแค่หกคู่ก็พอนะคะ นั่งเฝ้าเอารอเอาก็มาไวอยู่นะคะทุกคนสำหรับใครที่มือ มือใหม่เนาะ ให้ดู สี่ถึงหก คู่พอนะคะ แต่ถ้ามือโปรแล้วนะคะ ดู หก คู่ขึ้นได้เลยนะ รอเท่ากับได้นะทุกคน จุด follow นะคะ จุดที่มีสคริปต์ขึ้นแจ้งเตือน follow ให้นะคะ อันนี้โค้ชแจ้ง เอ่อ แจกไปหมดแล้วเนาะ สำหรับ เอ่อ ท่านที่อยู่ในกลุ่มสมาชิกเทรดง่ายๆก็รับ รับฟรีอย่างต่อเนื่องนะ ไม่ต้องจ่ายอะไรอีกแล้วนะคะ ขอแค่อย่าออกจากกลุ่มนะทุกคน <chuckles> ใครออกปุ๊บนะคะ ซื้อคอร์สใหม่โปรปัจจุบันทันทีนะ แจ้งแล้วนะ เออ ถ้าใครอยู่ก็ยาวๆค่ะ อยู่กันยาวๆเนาะ อยู่เหมือนพี่เหมือนน้องนะคะ แล้วก็แชร์เทคนิค แชร์ประสบการณ์ แชร์ทักษะให้ทุกๆวันเลยทีเดียวนะ เอ๊ะ ช่วงนี้อาจจะหาออเดอร์ ยังไม่ถูกใจ ยังไม่ถูกเงื่อนไข ยัง เงื่อนไขยังไม่มานะทุกคนนะ เหมือนจะนานหน่อยเนาะรอบนี้ บางทีมาไวก็ไวนะ บางทีไม่ถึงสิบนาทีปิดได้สองออเดอร์แล้วนะคะ แต่เราก็ไม่ได้รีบขนาดนั้นนะ ถ้ามีเราก็กด ไม่มีก็ไม่กดแค่นั้นเองนะคะ สายตากวาดให้ทั่วทุกคน <laughs> บางทีก็ดูไม่ทันเหมือนกันนะ เปิดหลายคู่แบบนี้นะคะ บางทีก็ <coughs> แต่อยากหาออเดอร์ได้ ได้ไวขึ้นเนาะ คลิปจะได้ไม่ต้องยาวนะคะ ก็พยายามจะไม่ให้คลิปมันยาวเนาะ ไม่ให้ยืดเยื้อ เอาแค่สองออเดอร์ปิดเลย ก็ตามแผนเรานั่นแหละค่ะนะคะ เทคนิคเราเราว่าเจ๋งระดับหนึ่งนะทุกคนนะ ขอแค่เลือกกราฟให้เหมาะกับเทคนิคนะคะ แล้วก็ออกออเดอร์ตามเงื่อนไขที่กำหนดให้สี่ข้อเนาะ ดูแนวรับแนวต้านประกอบแค่นั้นเองนะคะ ยิ่งจุด follow นะ รอ รอสัญญาณขึ้นอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็เลือกกราฟตาม ตามที่แจ้งไปใน ใน อีบุ๊กนะคะ นั่นแหละนะคะ โอกาสชนะสูงค่ะ เฮ้ย นี่น่าสน แต่ แมค ดี ไม่ลงนะทุกคน เอาสิ ถ้าย่อราคาดีฉันกดมา แนวรับอยู่ใกล้ค่ะ แมค ดี ไม่ลงนะทุกคน ออเดอร์นี้ค่อนข้างเสี่ยง ถ้ากดก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ เอา ราคาดีสิมา โอเค ราคาไม่ดีนะคะ แนวรับอยู่ใกล้ด้วยนะคะ ออเดอร์นี้ โอ้ แมค ดี ไม่ขึ้นทุกคน ก็ต้องลุ้นนะ ออเดอร์นี้นะ ขออย่าให้แดงคั่น ถ้าแดงคั่นเราอาจจะต้องลากไปถึงห้าออเดอร์นะ เนี่ยแนวรับอยู่ตรงนี้นะคะ อีกจุดหนึ่งอยู่ใกล้ตรงนี้เลย แนวรับเขาสามารถวิ่งมาถึงตรงนี้แค่นั้นเองนะคะ เฮ้ย ลงมาอยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ แมค ดี ไม่เข้าเงื่อนไขนะทุกคนบอกเลย เฮ้ย อีกนิดนึง โอเค เห็นสัญญาณออกค่ะ ก็เลย follow ตาม โอกาสชนะเห็นไหมคะ แต่ แมค ดี ไม่ ไม่เข้าเงื่อนไขนะทุกคนนะ โอเค สองออเดอร์ติด ปิดงาน ไม่ต้องลากยาวค่ะทุกคนขอแคปหน้าจอไว้ด้วยนะคะ เอาไว้วิเคราะห์ในกลุ่มกันเนาะ เทคนิคทุกเทคนิคไม่มีเทคนิคไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ วางแผนการเงินให้ดี ถ้าใครอยากเรียนรู้เทคนิคดีๆ เทคนิคเทรดง่ายๆกับโค้ชน้ำชานะคะ ก็ทักไลน์สอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะคะ มีทั้งโปรฟรีและโปร เอ่อ คอร์ส เอ่อ ลดราคาเนาะทุกคนเนาะ โอเค เราอาจจะไม่ไปต่อแล้ว ขอแค่สองออเดอร์นี้พอแล้วนะคะ ชนะสองไม้ติดปิดงานทันทีเนาะ ใจก็อยากไปต่อนะทุกคนเนาะ แต่ตามแผนเลยนะ เราก็พยายามจะไม่โลภ โอเค โอเคไหมคะ พยายามออกออเดอร์ให้ได้ตามเงื่อนไข จบแล้วก็ปิดงานตามเงื่อนไขเลยนะคะ ไล่ดูอีกสักหน่อยได้ไหม นี่เห็นไหม อีกหน่อยนึงน่ะ นิดนึงน่ะ ก็จะอย่างเงี้ย ไล่ดู ถ้ามีก็ออกค่ะ ไม่มีก็ไม่ออก แต่จริงๆแล้ว สองไม้ติดก็ปิดงานได้ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราขอปิดงานเลยแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครที่อยากเริ่มเรียนรู้สามารถสมัครตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เขามีเงิน demo ให้เราได้ทดลองใช้ได้ฟรีค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคนะคะ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ และเปิดคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวกันแล้วนะคะ หากท่านใดที่จะเรียนรู้เทคนิคนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญเรามีกลุ่มไลน์ให้เรียนรู้ได้ตลอดชีพเลยค่ะ หรือถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรดนะคะ สามารถกดติดตามเพจ Facebook ของเราได้นะคะ และมีกลุ่ม Facebook ด้วยนะ พิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะว่าเทรดง่ายๆ สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะ ค้นหาได้เลย ในนั้นนะคะเราก็จะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดให้เรื่อยๆเลยนะคะ ลองเข้าไปติดตามกันได้เนาะ ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ ต้องผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะหล่อหลอมให้เรานั้นตัดสินใจได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น พลาดน้อยลงมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนมีดได้เลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไป ลับมีดไปเรื่อยๆ มีดมันก็จะยิ่งคมมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวินัย อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีวินัยในการฝึกฝน มีวินัยทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และหาวิธีการเทรดที่เหมาะกับเรา ทำวินัยให้เกิดเป็นนิสัยจะช่วยพัฒนาเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายเราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุข โชคดีตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ